เด็กชายณัฐกรปะวารณะครับใส่หัวแค้นกลางครับพร้อมแล้วเชิญครับ
สวัสดีครับพี่น้อง ลูกชายเฮาสิมาแล้วครับ
มา น้องคอปเตอร์
น้องคอปเตอร์เสียงกาฬสินธุ์ว้าย
นี่มาน้องจรวดลงมาเฮ้า
สวัสดีครับ ผมเด็กชายณัฐกร ปวารณะน้องคอปเตอร์วงศิลป์ครับเป็นหลานปู่วีระพงษ์วงศิลป์ครับมื้อนี้สิมาล่ำก่อนขอเชิญเที่ยวกาฬสินธุ์เชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านฟังได้เลยครับ
ว้ายเก่งมากพูดเก่งมากลูกชาย
และขอแนะนำของดีอยู่เมืองกาฬสินธุ์กำ บอนดินดำน้ำกะซุ่ม เขียวสะอุ่มมวนป่าไม้ อยู่เข้มไก่ หาฟังเปล่า เอ้ย ละภูเขาสูงข้าวเน่ามีหลายหน่วยอยู่เลี้ยงกัน พอตะวันสิลงหลับทิวทัศน์สวยด้วยฟองคืน สวนสะอ่อนบอนชมเด่นลมเย็นเย็นตากอากาศ หาดดอกเกดอยู่ฝั่งใต้ สายลิ้นน้ำลาลามตา เอ้ย หรือว่าท่านอยากหูประวัติเก่าไดโนเสาร์ เข้าไปดูอยู่ในวัดสักกะวันนั่นเด้อเจ้า ติดกับผู้กุมเขาไดโนเสาร์โตบักใหญ่ ทางภูสิงห์เพิ่นปั้นไว้ ให้คนได้ดอกเที่ยวดู หรือว่าท่านอยากหูเด้อเลือกเกินประวัติเก่าไดโนเสาร์ เขาจัดเป็นพิพิธภัณฑ์ไปเบิ่งกันให้มันหู อยู่อำเภอสหัสขันธ์ ทางภูสิงห์เพิ่นมีไว้พระประธานองค์ใหญ่ ใหญ่ เชิญกันไปกราบไหว้บูชาได้ดอกดังใจ หรือสิไปเที่ยวกำทางคำม่วง แดนแพ้ไหม ไปเบิงสาวผู้ไทย โอ้ยมันมีสวยด้วยไม่น้อย ละตกวังเดือนสามค่อยลมวอยวอยใกล้เดือนสี่ เสียงดนตรีโปงล่างกะสีดังสนั่นขึ้น คนแซวเอินไหลหลังมา งานผ้าไหมแพร่ว่าจัดประจำทำกันขึ้น หลายวันขึ้นสนุกเที่ยว จัดปีหนึ่งมีหนเดียว มีหมอลำพร้อมนักร้องโปงลางก็ได้แข่งกัน ย ไปเสมาแถวบ้านกองขอบจารึกลงอักษร ผู้สนใจควรไปดู ไปเบิ่งกันให้มันหู โอ้ และเขาพานอนผู้ปอ คนไปออกันแน่นเดือนหกมาฟ้าเปิดปอง จัดฉลองงานคือคืน ไปส่งน้ำเฮ็ดปากจำเอ้ย และเชิญท่านไปเที่ยวกำเมืองงามกำกาฬสินธุ์ ยินดีคอยรอรับคู่สุคนทางไกลไกล
ก่อนการยิ้มพร้อมพี่น้องเลิศครับ
คอยถ้าฟังต่อหน้าคอปเตอร์วงศิลป์สิพา เที่ยว เดี๋ยวขึ้นมาอื่นสั่งเจ้า โอ้โอ้ โอ้ย ขอเศร้า ไว้ เออ ให้อยู่คอย เด้อแฟนเด้อโอ้ ย โอ้ยนอเออเอยโอ้โอ้โอ้ โอ้ย ลานา ลานา
เก่งมากพี่น้องครับ โอ้ยสอนหลาย
เชิญเที่ยวเมืองกาฬสินธุ์เชิญเที่ยวเมืองกาฬสินธุ์ไปเบิ่งของกินถิ่นผู้ไทยสิพาคนไทยไปเที่ยวชมเมืองน้ำดำชมเขื่อนลำปาวพระธาตุยาคูถิ่นวัฒนธรรม เมืองฟ้าแดดส่งย่างเชิญท่านมาย่างเที่ยวไปเชิญเอ่ยเชิญท่านมาย่างเที่ยวไปเชิญเอ่ยหันมาลำทักเอ่ยเบิ่งผาเสวยผู้พันลำคาหาดดอกเกตไปเบิ่งแหน่ป่าสวยงามแท้กว่าบ่อนใดหยับขึ้นไปบ่ไก่บ่ไก่อำเภอสามชัยบ้านโพ้นคำม่วงเบิ่งผ้าแพรวาสวยงามล้วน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 ผู้ล้วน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 ส่วนเจ้าไปเที่ยวสม อุดมสมบูรณ์เด้อเจ้า อุดมสมบูรณ์เด้อเจ้า กาฬสินธุ์เฮาสวยงามกว่าหมู่เมียงนักหูไผกินกะแซบซื้อไปฝากผู้ใดกะได้กินไปเที่ยวไป กาฬสินธุ์เออ เมืองกาฬสินธุ์ถิ่นดินดำน้ำซุ่ม เมืองกาฬสินธุ์ถิ่นดินดำน้ำซุ่มหลวงพ่อองค์ดำซอยคุ้มพวกเราชาวกาฬสินธุ์ กราบขอพรพญาชัยสุนทรให้ท่านอยู่กินผู้ข้าวผู้สิยุพินชื่อเคยได้ยินดังก้องทั่วไทย สหัสสขันไปเบิ่งสะพานเทพสุดาก่อนขับลำเปล่ายาสุตาพระเทพส่งมาพระทานดอกไม้ เที่ยวผู้ภูเขาเบิ่งไดโนเสาร์วัดสังขวันใหญ่สวงคูหาท่านเคยบอกไว้ดังก้องทั่วไทยไดโนเสาร์สิรินธร เชิญเด้อเจ้ากาฬสินธุ์ของเฮามีหลายหม่องหลายบอนเชิญเด้อเจ้ากาฬสินธุ์ของเฮามีหลายหม่องหลายบอนเป็นตาอ่อนซ้อนเสียงโบราณดังกองเป็นตาย้อนใสลำอยู่ฝ่ายกลางเมืองหนองกำกาฬสินธุ์ตินผ้าไหมแพร่ว่าอ่อนซ้อนหลายดีน้อง เชิญแม่งามงอนไปเที่ยวเมืองกาฬสินธุ์ไปฟังเสียงแคนเสียงพิณถิ่นแพรวาผ้าไหมลำคา ลำกาเต็มก่อนเป็นทำน้องเก่าแต่นานมามาช่วยสืบสานให้ดังก้องกังวาน อีสานบ้าน เฮา ปีมาลีปีปิด ขอบคุณครับ
ปาดปีมาลีปีปิดมาหยุดจึกคักแท้เนาะ ลูกไส้หลานไส้พญวีระพงษ์
แม่นครับ
หลานไส้คุณพ่อวี
ครับ
นะครับเสียงสวดๆให้กับน้องคอปเตอร์ครับเด็กชายณัฐกรปวารณะครับคนที่ 13
ครับ ขอบคุณครับ
เหลืออีก2คน